เฮือนฮอมเทพรส2518ต้นตำรับเทพรสเจ๊หมวยบ่อทองค่ะ ร้านมีแบบ open air นั่งข้างนอกกับนั่งในห้องแอร์ค่ะ เราเข้าไปในห้องแอร์กันนะคะ วันนี้อยากกินสตอผัดหมูสามชั้น กับแกงขนุนสั่งไว้แล้วค่ะ ห้องแอร์ค่ะ น้องเปิดแอร์ให้นั่งสบายๆประตูเลื่อน โอเค อันนี้นะคะ ร้านนั่งสบายๆเหมือนมาบ้านเพื่อนเลยค่ะ ถ้ามาร้านเนี้ยจากถนนสุขุมวิทก็คือพอถึงแยกบางแสน วิ่งลงมาแล้วก็พอถึงวังมุกให้ยูเทิร์นนี่ค่ะรายการอาหาร อันนี้อ้อยสั่งเป็น หมูสามชั้นผัดสตอกับแกงขนุน กับกระดูกหมู แกงขนุนกระดูกหมูกินข้าวกันค่ะ